Hello everybody, Hello 大家好，สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Jennifer ค่ะ Today my name is Jennifer. See you again everyone. 再見啦大家。今日諗住唔出嚟噶啦，今日係嘛？咁凍咯，冇 sexy 衫着啊，就咁樣噶啦，大家。今日你做咩啊？聽日聽日就唔得閒嘅，聽日聽日多嘢做啊！聽日唔得閒，聽日要整嘢嘅，屋企要整嘢，所以今日咧就出嚟見下大家先。聽日唔得閒啊，Lily 姐唔得閒啦，今日 Lily 姐去咗誒 shopping，Lily 姐去咗 shopping，要去搵啲衫着啊。係啦，過嚟食嘢啊！大家，มื้อนี้ก็สิมากิน อันไก่ ไก่อ่าไก่สัน嚟嘅，同埋啊燒串燒啊豬腸，串燒豬腸嘅，ก็จะเป็นไส้หมูย่างนะคะ นี่เป็นไส้หมูย่างค่ะ นี่นี่ก็เป็นไก่กิน ไก่ มากินค่ะพี่น้องแล้วก็มีผักค่ะเอาผักมาแกล้มด้วย โอ้ยอยาก อยากกิน <laughs> 買翻嚟咧就醃味嘅，醃咗味攞去燒啊！要誒呢個日本誒燒烤嗰啲醬汁嚟醃嘅，就會誒我落咗辣啦，少少辣辣地、甜甜地嘅。咁มันก็จะมีรสเผ็ดนิดหน่อย แล้วก็จะมีรสหวานหวานนะคะ เพราะว่าเอาซอสของญี่ปุ่นเอ่อบาร์บีคิวซอสบาร์บีคิวที่ว่ากินเนื้อย่าง เอามาหมักค่ะ แล้วเอาไปย่าง เอาไปเข้าตู้อบจ้ะพี่น้องมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อร่อยครับพี่น้อง好味啊！嗱，呢個豬腸嚟㗎，嗯，豬腸好味啊，好好食啊，好香啊！我食一啖我就走噶啦，趕時間啦，出街啊買嘢啊。要整嘢啊，大家。ก็ออกมาแป๊บหนึ่งก็จะไปแล้วนะครับพี่น้อง พรุ่งนี้ไม่ว่างค่ะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ที่บ้านต้องทำอะไรทำห้องน้ำจ้ะพรุ่งนี้ที่บ้านทำห้องน้ำก็เลยไม่ว่างจ้ะพรุ่งนี้ทำห้องน้ำใหม่จ้าอืมถึงไก่มันก็จะเผ็ดนิดหน่อยอะคะมีรสหวานแล้วก็เผ็ดๆจ้า豬腸嚟嘅，串燒豬腸，醃得佢辣辣地咧，佢先至好食啊！豬腸。嗯，แซ่บพี่น้อง อร่อยค่ะวันนี้ตั้งใจมากินอย่างเดียวนะคะ ไม่พูดมากค่ะ ว่าจะออกมาพบเจอพี่น้องเพราะว่าพรุ่งนี้ไม่ว่างจะต้องทำห้องน้ำแล้วจ้ะทำห้องน้ำใหม่จ้ะวันนี้ไม่เซ็กซี่นะคะ สวยแบบแต่ไม่เซ็กซี่นะคะ今日冇咁 sexy 啊！今日比較誒凍嘅就唔會 sexy 啦，一遲啲先啦。等我搵啲衫着，啱着先。全部買新衫都係冬天嘅，冇嘢睇啊！大家ก็จะเป็นซื้อใหม่ก็จะเป็นเสื้อผ้าหน้าหนาวนะคะ จะเป็นเสื้อผ้าหน้าหนาว ไม่เซ็กซี่ค่ะ ไม่มีอะไรดูจ้ะพี่น้อง <laughs> อืม เริ่มเผ็ดแล้ว ใส่พริกเข้าไป หมักใส่พริกใส่ซอสเข้าไปแล้วเอาไปเข้าตู้อบไปย่างไปปิ้งไปย่าง มันออกมามันจะหอมๆแล้วพี่น้องมันจะออกเผ็ดๆหวานๆนี่บอกแล้ว หลักๆเตะทิมทิมเตะจ้ะ 嗯。頭髮咧短咗啊，短咗冇咁靚係嘛？係咪長啲好好睇啲咧？今日成日都落去買嘢嘅，成日朝到晚，朝到頭先啱去咗買嘢。 <laughs> 今日 shopping 啊，今日今日買嘢啊，今日不停咁買買買，好多嘢買啊，唔知點解一陣又落，一陣又落啦。又去第二度買啦，又行啦，行過去當運動啫嘛，又行呢度去嗰度咁樣。嗯，好食啊！อร่อยแซ่บพี่น้อง โอ้ยมาแก้มเบียร์เนาะ <laughs> 送啤酒啊，大家一流。呢個係茶嚟㗎，呢個呢個係茶嚟㗎，去誒食嗰啲比比較誒肥膩嗰啲嘢咧，飲呢種茶啦，去誒去咗嗰啲肥膩嗰啲脂肪嘅，呢個係茶。食呢啲比較肥啊嘛，飲下啲茶去脂肪咯。嗱，豬腸嘅，西หมูค่ะ ไส้หมูย่างค่ะ อืม อร่อย ออกหวานๆเผ็ดๆกินเดี๋ยวทำก็จะไปแล้วพี่น้องวันนี้ไม่มีอะไรพูดจ้ะ ก็จะ冇嘢講啊，大家。因為聽日咧，聽日唔得閒，所以出嚟見下大家啦。พรุ่งนี้ไม่ว่างก็เลยออกมาจ้า嗯，差唔多啊，就走噶啦。
今日 Lily 姐唔出嚟，我代阿 Lily 姐啦。邊個今日生日啊？祝大家生日快樂咧，Happy Birthday！身體健康，學業進步，搵多啲錢啊！大家飲杯，Happy Birthday！好啦，今日再見啦，大家好快走噶啦，冇咩講噶今日，今日好簡單嘅啫，今日。 <laughs> 走啦，大家拜拜，拜啦，拜拜ค่ะ。